กะแต่ปะนู ไอ้นูก็ทำเบอร์ขึ้นกัน
ไอ้ไหร
รังต่อ
ไอ้ไหรก็
รังต่อ
ใครบอก
ป้ากลิ่นบอก
อ๋อ ป้าเรานี่ แกว่าพรือ
แกว่าล้วงเอาในหนัง เลขอยู่ในเพน ล้วงสามทีได้เลขสามตัว รับรองขึ้น
เบอร์ขึ้น
คนล้วงขึ้น ขึ้นเต็มน้อยโลงเลยเนี่ย ขอแรงนะ
ชาติผีครันผีหน่อย
ไม่รู้ทำไรแหละถึงชีวิตกูกว่าเพื่อ
จริงกันนะ
แล้วทำไรไม่ประสบผลสำเร็จเลยเนี่ย
ไม่ประสบผลสำเร็จหรือ
มึงแหละถึงไอ้แม่มปีนี้ ไม่รู้ทำไร มึงคิดแลกว่าป้ากูปลูกยาหนัด
ปลูกยาหนัด
ปลูกยาหนัด มึงแลเป็นสับปะรดหมดมึงแล อันนี้แล้วเป็นกอหน่วย กอหน่วยอย่าแตดใหม่
แล้วยาหนัดไม่เป็นกอหน่วยพรือ
ไอ้ถ้าเป็นพวงมันลองกองไม่ตายโหงพรือ
มึงไอ้คนพาล
ไม่รู้ทำไรกินอะไรถึงว่าป้าจนจริงจนปีนี้
แล้วบุตรยางก็ขึ้นให้โล 140 แล้ว
ต่อให้โรเบิร์นก็ไม่รวย
โซย
แต่ยางกูในสักแป้นเลยเด้ง
อันนะ
ไอ้รวยทำไรกินแล้วชีวิตกูนี่
อันนะ
คืนนี้นี่บายใจเลยมาพบทีมงาน โอ้ สุดยอดเลย
บายใจทุกคน
นั้น อันนี้บายใจจริง คืนนี้เราหนุก ฮะ
บายใจจริง
อันนี้บายใจ ยาสูบตัวนี้
นั่นแหละ อะไรเปรตนั่นแหละ แล้วก็จริงนู่นเลยก็ยาสูบ
ยาสูบเสียที ลมพัดๆ เย็นๆ เนี่ย เฮ้ย เว้มก็ได้ ใจคนก็ดี
แล้วถ้าพี่วุฒิพามาสามซองแล้วหัวค่ำ
เบอร์หมดแล้วนะที
สามซองที่พี่วุฒิพามาหมดแล้ว
หมดแล้ว
แล้วไซได้หมด
มึงก็รู้ว่าจริงโรงหนังใจดูดเป็นตั้งแต่กู อันนี้เสพกันจัดแล้วลูกกู
เสพหมด
เต้าแต่มือกีตาร์เจ็ดม้วน มือกีตาร์เจ็ดม้วน หยบในถุงกีตาร์ มือกลองห้าม้วน มือทับสามม้วน
หยบ
หยบกันหมด มือโหม่งสองม้วน หยบในรางโหม่ง แต่กูเอ็นดูมือฉิ่งไอ้เท่งมากกว่าเพื่อน
ไซ
มันได้สองม้วน ไม่รู้หยบถึงไหน ไซกว่าฉิ่งตาวิทนะ
อั
นนี้เอากว่าฉิ่งกรอบกำหลอตายเปิ้นอยู่เนี่ย ไม่ไหวไหนว่ารถมาก็แล้วแหละ
หมดแล้ว
หมดแล้ว นั่นเอง มันก็ได้ใจคนก็ดีนะเท่ง
ยาดูดก็นักแรงกันนะเนย เพราะยาสูบเป็นสิ่งที่ไม่ดี
ไหนไม่ดีพรือ
มึงแลในวังนี้ก็ทำเป็นรูป มึงแลรูปน่ากลัวตาย เป็นรูปคอหอยมั่ง เป็นรูปอะไรต่ออะไร แล้วเขียนหนังสือเหม็น เขียนตัวสีขาวแล้วพื้นสีดำ สูบบุหรี่ทำให้เป็นมะเร็งในปอด สูบบุหรี่ทำให้ถุงลมโป่งพอง มึงกลัวมั่งไหมที่เขาเขียน
ไม่กลัวเถอะ ต่อให้เขาเขียนว่าด้วยอะไรยิ่งกะกูสูบ ไปสู่สุคติกะกูสูบ
ไซ
กูถือว่าสูบยาจำตายกะม้วนนั่นเอง ดูดจริงหนูหน่อย ไม่เกี่ยว ดูดไอ้ควันฟุ้งมันยังไม่ติดกว่าเลย
ดูดจริงหนูหน่อย ดูดยาสูบ
ไม่ต้องมามั่วกู นี่ไม่รู้ทำไรกินแหละ
เนอะ เราต้องหางานหาการทำ เราอีนั่งงอมืองอตีนอยู่พันนี้
ไม่ได้ เรานี่ทำไม่ได้
แต่แรกมึงอยู่ไหนเนี่ยกูถาม
แต่แรก
เออ
แต่แรกกูอยู่กองสียางนี่
อยู่กองสียาง
เออ
อยู่ใคร
อยู่ตรงคนหน้าทอง
อยู่กองสียางคนหน้าทองแต่แรก
เออ
แล้วสวย
คือพันนี้หน้าทองว่างั้นนั่นพอดี แกเห็นไม่ได้กับหน้าโซ่ทีเลยดิ
อันนี้
จึงอยู่กองสียางคนกู
อยู่แถวไหน
เนี่ย ตัดอยู่แถวบ้านปูเนี่ย
อันนี้
วันที่มันเกิดเหตุนี่ ไอ้เท่งกว่าป้าแม่มาอยู่ช่วย
อยู่ช่วย
เออ มาตัดอยู่ช่วย โอ้ แล้วจานอยู่ห้ามแล้วเส้นผมนับไม่ถึง
แล้วก็นับถูก
จริง อยู่ช่วยนี่
อันนี้